กรูตัตอนนี้ประสู้ตัท้ทีลนทีละกิ้นะจนมาเป็นที่รนกกะนนนนครับตอนแรกเราก็ไหว้พระพร้อมกันต่อนะครับติพินาสก,การเรนา uh um. Um... पति सिंधिया विना परिता Uh, โุลตังสารนังขัตฉามิโนติยามิทามังสารนังขัจฉามิตนติยามิสังขังสารนังขัจฉามิตัติยามิโกลตัง

ราจะมาจุจ่าทิวัตตานิปานิโนะขะติเยปราหมเนเวเสสุเดโกโกเสนาจินติมาริวัจเจติสัพเมวะปิมาตตินาตตาหันตินังโรมินารตานัง

เอกังสัมยังพัทวาสาวาทียังมิอารติเจตวเนอนากรรนิสหาราเมตตาระโทพัทวาเปโขอามันเตสิภิกะวติปตันเตติเต ตถาวัตถาจากโสสงตถาวะเอตถาวจารตถาวิทธเวตถากตานังอนุปตาวะตถากตานังติตาวัสาตาสุตามาจิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาระเน ชาติตังตัตตาโตปโอชติอาปิสัมมิธิอาปิสัมปวจิตตวะอภิสัมมตตวาอาจิตติเตเสติปันติปัตเตเปติมิวารติมิปัจจติโหตานิกโรนิสัพเพสังขาราอเนจจติอุปาทาวา कथानां अनुपाथ वा तथा कथा नां माति तथा मता साप्येषातु खादितां तथा कथ अपि सा อาเจคติเตเสติปัญญาเปติปัสสเปติวิวรติวิปัจสติโหตานิกโรติสาวเตตุขตสสุขัสสตาวามิเเวตตาคตานังคตาคตานังติตาวัสาธาตุทัมมิตตา มตาสัพเปธรรมาอนัตตาติตังตัณฑคตอภิสัมโภชติอภิสัมเมติอภิสัมโพจิตตวันตวันอันเกคดติเตเสติปัญญเปนติปัตเปติวิวรติวิปัจเจตอตาณี เอรรมมอนาตตาติธรรมโวติอะรตวัานเอโอมะกวาตตปัสสิตังอปินันตนเอตอนิจจัติยตาปัญญายัมมาสติอันตันิเป็นติโตเขเอสัมปัน ติยาสัพเพสังขารานุขาติยาทาปัญญาญาปัสสกิอัติมินเอสัมาโวิโสติยาสัพเพธรรมาอนัตตาติยาทาปัญญาญาปัสสกิอัตนิมิน समा खो पिशोतिया आ का ते मनोषे सुदेश नाम पारो अथाया तिर मे वानु था जगो समाते धमे धमो

เยปันติดโตเยสังสังโพติยังเขสุสัมมาจิตังสุภาวิตังนาทานิปฏิเนสัสเสตะยะเยรตะคีนาสวาทุติมันโตเต สังขารสังขารปัญจายวิญญาณังวิญญาณปัจจานาณมารุปังมารุปังปัญจายาสลายาตนังสลายตนังปัญจายาปัจโสภันสปัญจยาเวทนาเวทนา ตัณหาตัณหาปัจจยาวปาทานังุปัญจานปัจจยาวพระโวโลกภะปัจจยาวปัจยาวทปัยาจริมารนังโสตะริเตวโลกตุปัญาสุปยาสาสัมทวันทีเวเมตสาเกวันทังคันทานสัสมุทโยโหติ

เวทนาเนรโดตัเวทนาเนรอดตาตัณหาเนรโดตัตัณหาเนรอดตาอุปาทานเนรโดตวอุปาทานเนรอตาเมานรอดตาชาตินิโรตัชาตินิโรธาเจรามรณรโสุขปาริเทวันตุกตโต ปายาสานิโรชนติเอวัเมตสเกวัลัสตุขานทานสนนิโรโดหติตัมมาสัมุทโธวิชาจรณะสัมบันโนสุขตโลควิตตุอนุตโร สารติสัมถาเทวมนุสย์นามพธโตปคาวาติสวากาโตปคาวตาตมโสนอาคาริโกเดหิปัสสิโกโอวนไรโกปัจจัตังเวทิตาโกเวโยหินติสุปฏิปันโนวา पति पर्ण भगवतोषा वसम गौ जगि न भगवतो गोसा मेपति पर्ण भगवतोषा भौ जि जाल बोलि आ สาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนาโยตักนิโยอัญชลีการิโยอนุตตรังปุญญาเถระโลกัสสะอาทิสังบินิมิตาสุทันตังตรีเมฆลังมุติทัโครัสเสนมารัง อิทัมมาเวทินาชิตาวาโมนิโทตันเตจัสาววัตุเตยอะลานิมาราติเรกามพิโยจิตาสาวาราติงโกราปนานาวะทุตมะกามตาตยานคันเตยัสสาวะวัตุเตเจยามัน นลาคิริกะชวรังคาติมากะูตังทาวังิจักกขมัสเนวสุทารุนันตังเมตตังบุเสหามิเนานิเทวัโมนิโตตันเตชะสาวรวุตุเตชยมังกลานิโอเคตะคากรรมติอัตัสุตารุนันตังธรรมดโยชนบัตังบุณิมาลวังตังเอเทวิสังกตัง मनो चेन्द <laughs> อาวัตุเตจายมังกลานิสัตตวานักัตทะมุทะลังยวกัมปินิยาจิจายาดูเจวัชนาบจนาการยมัจเฉยบวิตินาจิตวามุนิโตตันเตงสังขวัตุเตจายังังกลานิสัจจังวิหายามัติสังจักวาจัเกตุวาทาวิโรติธรรมนหังโ อันยาบัติปัจฉันทิโตจิตาวาโมนินโตตันเตชะสาเข้าวัตุเตชะยมังคะลานินันโตปนันตพุชฌังวิบูตังมัยเตกบุตเตนะเตระพุชเถนะธรรมาปยันโตตโสาวิตรินาชิตาวามมนินโตตันเตชะสาเาวัตุเตชะยมัง

นิจุปะัวานิโมคังสุขังนาทิคมัยนโรสะพันยมโกนาทุยตายสัรพักปานทินังบุเรตตะวาบารมิสัมพาปาโตสัมโพธิมตะมัง กวาดเชนโอตุเตชยมังทลังชยันโตโพธิยาโมเลสังกยานังนันติวัทลนิวังตะวันวิชโยโหยชยัสุชยมังทะเลหับปราชิตบังดังเทศเสปะตะวิตตุกะเร โกธานังนาคัมปัตโตปะโมทิติสุนันคตังสุมังคะระสุภะปะตังโสโหตังสุขดโนต้องจะโสเยธังพระมัจจาริสุปะทังทีนังกายกรรมวังกรรมบัตถังทีนังบัทถังทีนังมโนกรรมัง บทักทิ่นาปาทักทิ่นานิกัตะวานัลภันตเถรตุสัพพมังคลังรังคันตูสพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตรภวันตุสัพมังทะลังรังคันตูสพพเทวตาสัพพธุทมานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเต ปังทลังราคันโดสัมปเทวตา ဘေ <US> ino, ်အတွးວာေူທရြာပစ်အာလ့ရန်အြံွ့ရျပေျက်အສးငားရြ့အြ့ရျက်